บ้านเลขที่ 342 อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนี่บ้าน3หลังพร้อมอาคารอเนกประสงค์ อาคารอเนกประสงค์ใหญ่โตมโหฬารท่านสามารถทำเป็นห้องครัวโรงจอดรถหรือจะกั้นเป็นห้องคาราโอเกะก็ได้ บ้านหลังใหญ่1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัว มีคลองไส้อั่วมั่วไปหมดเฮ้ยคลองไส้ไก่ ฮัลโหล my friend where you come from โอ้โหฝรั่งก็ยังมีนะ พูดจนเมื่อยปากอะไม่ยอมตอบสักที โต๊ะหินไม่อ่อนเราก็แถมให้ แข็งจริงๆ ต้นนี้เลยต้นทองเปล่า นี่ต้นชมพูพันทิพย์ ต้นชงโค กัลปพฤกษ์ ราชพฤกษ์ จิกน้ำดอกแดงเสย โซนนี้เลยโซนผักสวนครัวไม่ว่าจะเป็นกระเพรา ถั่วฝักยาว พริก บ้านหลังนี้ อยู่กลางสวนเป็นบ้านหลังที่2เพิ่งทำเสร็จใหม่แต่ยังไม่ได้ทาสีเพราะว่าอยากให้คนที่มาจับจองเจ้าของเลือกสีเอาตามใจชอบ1ห้องโถงกว้างๆเลย บ้านหลังนี้หลังที่3อยู่ ท้ายสวนแต่อยู่ริมสระ แต่เป็นห้องพระเป็นห้องพักผ่อนจัดปาร์ตี้จัดห้องเป็นคาราโอเกะ ดีนักแร คลิปนี้เราไม่ได้ขายต้นไม้แต่เราขายบ้านพร้อมที่2ไร่1งาน28ตารางวาอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี 2.9 ล้าน ต่ำกว่าราคาประเมินใครสนใจนัดหมายเข้ามา บ๊ายบาย